สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ iPad เปิดอัปเดต iPad OS ยี่สิบหก นะครับ เป็นเวอร์ชัน Public Beta นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังว่าในเวอร์ชัน ยี่สิบหก มีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกันเลยครับ มาดูสิ่งที่เปลี่ยนไปอันดับแรกเลยก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ของตัว ยู ไอ ใหม่นะครับ เป็นรูปแบบ Liquid Glass นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแอปที่ดูโปร่งแสงโปร่งใสนะครับ ลักษณะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราเลื่อนลงมาแถบการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ดีไซน์ก็จะสวยขึ้นนะครับ เราสามารถปรับแต่งหน้าจอนะครับ หน้าจอโฮมได้โดยการเปลี่ยนเป็นแบบเคลียร์แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกแบบเดิมนะครับ เป็น Dark เป็น Default แบบเดิมได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกแบบเคลียร์ได้ จะเอาแบบ Light ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ ที่สองก็คือในเรื่องของตัวล็อกหน้าจอนะครับ ตัวล็อกหน้าจอเองนะครับ สามารถ customize นะครับ เป็นใส่รูปภาพ เราก็สามารถใส่รูปภาพ ปรับด้านหลังตรงนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนนะฮะ ให้เล็กลงขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วก็ยังมีตัวนี้ที่สามารถปรับให้มันเป็น สาม ดี นะฮะ คือเราแตะปุ๊บหน้าจอก็จะถ้าเราขยับนะครับ ภาพหน้าจอก็จะเป็น สาม ดี นี้สีสันสวยงามนะครับ เป็นตัว สาม ดี เป็นภาพ wallpaper ภาพล็อกหน้าจอนะครับ เราสามารถเลือกภาพเปลี่ยนภาพได้นะครับนะครับ ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ สามารถ customize ได้นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับต่อไปมาดูในการเล่น multitasking หรือว่าการเล่นหลายแอปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้สามารถเลื่อนนะครับ ปรับขนาดนะครับ ได้ตามที่เราต้องการ และก็การเล่นต่างๆจะคล้ายกับระบบของ Mac โอ เอส มากขึ้นนะครับ จะมีปุ่มด้านซ้ายที่สามารถปรับขนาดนะครับ แอปต่างๆให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถย่อขยายได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เลื่อนไปตามหน้าจอได้ แล้วก็ถ้าปัดลงมาจากด้านบนก็จะเห็นจะมีเมนูต่างๆ ซึ่งคล้ายกับตัว MacBook นะครับ ส่วนการปิดการย่อขนาดแอปต่างๆนะครับ ให้เราย่อแล้วก็ปิดแอปได้เลย ตัว Multitasking ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ดูลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ ต่อไปมาดูแอปไฟล์นะครับ ตัวแอปไฟล์นะครับ เราสามารถปรับนะครับ แตะค้าง แล้วก็ไปที่ Customize Folder นะครับ เราสามารถเลือกสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราจะเปลี่ยนให้ตัวไฟล์มันดูสวยงามนะครับ ตามที่เราต้องการได้แยกประเภทได้นะครับ สามารถใช้แท็กในการใช้เป็นสี สีส้ม สีเขียว สีเหลือง หรือว่าเราจะเลือกสีตัวไหนนะครับ เลือกไปเห็นไหมฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอีโมจิก็ได้นะครับ ตัวไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวแอปไฟล์เองนะครับ โฟลเดอร์ที่เราอยากจะสามารถเก็บไว้บน Dock ก็คือด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เหมือนกับตัว MacBook เรากลับไปที่ Add to สามารถ Add to ได้เลยนะครับ ตัวแอปก็จะมาอยู่ด้านล่างที่เป็น Dock อย่างนี้ได้นะครับ เอาไฟล์มาตั้ง เราสามารถนะครับ แตะค้างรูปแบบนะครับ ให้เป็นกริดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแก้ไขนะครับ อันนี้เป็นแบบแฟน แอปไฟล์ที่เราใช้งานบ่อยๆ มาเก็บไว้ที่ Dock นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแอปไฟล์ให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับ มาดูแอปอีกตัวนะครับ เป็นแอปตัว Message นะครับ สามารถปรับพื้นหลังนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดแก้ไขแล้วก็นะครับ เลือกพื้นหลังนะครับ ตัว Background ใหม่นะครับ เลือก Background ได้เองนะครับ สวยขึ้นนะครับ ตกแต่งหรือว่าใช้ Image Playground ในการเลือก Background ก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็น iMessage นี่นะครับ เป็นลูกเล่นที่น่าเล่นแล้วก็ลองไปใช้งานกันดูนะฮะ นี่ก็คือตัวแอป Message นะครับต่อไปมาดูแอปอื่นนะครับ ตัวแอปที่น่าสนใจอีกตัวนึงก็คือแอปตัวบันทึกตัวนี้นะฮะ Journal ตัวนี้นะครับ ปกติแอปตัวนี้จะอยู่ใน iPhone นะครับ ตอนนี้สามารถใช้ได้ใน iPad แล้ว แล้วก็สามารถใช้ปากกาในการที่จะจดบันทึกนะครับได้นะครับ ปกติมันจะมีแค่ใน iPhone ตอนนี้ iPadOS ยี่สิบหก สามารถใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็มีการแท็กพื้นที่ที่เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แนะนำการเขียนต่างๆยังมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือบันทึกสมมุติใครอยากจะใช้งานบันทึกนะครับ ก็สามารถใช้งานได้บน iPad ได้แล้วนะครับ ในแอป Gallery นะครับ มันจะมีตัวทำให้เป็นเป็นสามมิติตัวนี้นะฮะ เราแตะปุ๊บนะครับ จะปรับให้ตัวรูปของเรานะครับ เหมือนกับจอภาพหน้าจอที่ทำให้ก่อนหน้านะครับ ปรับให้ก็สามารถใช้ลูกเล่นตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ลองไปทำดูนะครับ และนี่ก็คือ iPad OS ยี่สิบหก นะฮะ เป็น Public Beta นะครับ เป็นตัว iPad OS ที่ปรับปรุงขึ้นมาจากเดิมหลากหลายแอปหลากหลายฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เป็นรูปลักษณ์แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวรออัปเดตเป็นทางการอีกที เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ กับ iPad OS ยี่สิบหก นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ